สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็พบกันอีกแล้วกับผม DY Channel ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ สิบ สถานที่เอาไว้นอนเก็บแรงก็แบบว่าเป็นการแนะนำที่แคมป์รอแต้มอันดับโดยเฉพาะเลยนะครับ ถ้าคุณเป็นคนคนหนึ่งนะครับ ตอนเก็บแรงเนี่ยไม่ค่อยชอบบวก เน้นนอนรอยาวๆนะ คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์ต่อคุณก็ได้นะครับ แต่ว่าภายใน สิบ สถานที่ที่ผมแนะนำนะครับ จะมีบางที่ปิดไม่มิดนอนแล้วอาจจะมีคนเห็นก็ได้ แต่ก็เป็นที่ที่ผมเคยผ่านมาจุดๆนั้นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าจะมีที่ไหนบ้างนะครับ อ่า ก็ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เรามาเริ่มที่จุดแรกกันนะครับ จุดแรกก็จะอยู่กลางแมปเลย เป็นบ้านสามชั้นนะครับ อยู่ใกล้เมืองช็อกเตอร์ตามแผนที่นะครับ โดยเราจะขึ้นไปอยู่ชั้นบนหลังคาก็คือชั้นที่สี่นะครับ ข้างบนนะครับมันก็จะมีที่นอนเนียนให้เรานะครับ เป็นพื้นที่กว้างเนี่ย มากันกี่คนก็ไม่ต้องจอง โอเคครับ ถ้างั้นก็เรามาดูวิธีขึ้นตอนขึ้นขึ้นยังไงครับก็ให้เรามาที่ชั้นสามนะครับ นอกหน้าต่างจะมีหลังคา ให้ไปยืนบนหลังคา หันหน้าไปทางกำแพงนะครับ แล้วก็ปักซ้ายกระโดดปุ๊บ เราก็จะขึ้นได้แล้วแบบนี้นะครับ หลังจากขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เราหมอบชิดขอบกำแพงนะครับ ต่อจากนั้นนอนยาวๆได้เลยนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะ จุดแรกนะครับ ก็มาต่อจุดที่สองครับผม จุดที่สองก็จะเป็นเหมืองทองนะครับ ที่มีชื่อว่าเครลี่ อยู่ซ้ายล่างของแผนที่ใกล้ๆกับท่าเรือนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับและนี่ก็คือจุดที่เราจะแคมป์นะครับ ผมขอเรียกมาว่าจุดรองน้ำละกันนะครับ เพราะว่ามันมีท่อต่อจากถังเก็บน้ำข้างบน แล้วเราจะขึ้นไปจุดรองน้ำได้ยังไง
Marked a location.
ข้างๆที่รองน้ำจะมีบันไดเหล็กนะครับ แล้วก็กระโดดจับบันไดเหล็กมาที่รองน้ำได้เลย แต่ว่าก่อนจะโดดนะครับ เราเติมยาน้ำเพื่อเพิ่มความเร็วนะครับ ถ้าโดดธรรมดามันจะไม่ถึง เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับพอขึ้นมาได้เหมือนเดิมครับ หมอบลง จุดที่สองก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันจุดที่สาม จุดที่สามนะครับ เป็นเมืองซากปราสาทเก่านะครับ แปลจาก Google อีกที เพราะว่าผมอ่านอังกฤษไม่ออก แต่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักตรงนี้ดีนะครับ อยู่ใกล้ๆเมืองน้ำ โดยจุดที่เราจะขึ้นไปอยู่ก็คือบนซากหินนี่แหละ แล้วก็สงสัยใช่ไหมว่าขึ้นไปได้ไหม ขึ้นไปได้นะครับ ไม่ยาก แล้วก็ผมจะมาสาธิตวิธีขึ้นให้ดูนะครับให้เรามาที่มุมซ้ายของเมืองนะครับ จะมีกำแพงเล็กติดอยู่กับกำแพงใหญ่แบบนี้ ให้เรามายืนบนกำแพงเล็กกระโดดไปเกาะทางขวา ขึ้นแล้วจะมีกำแพงอยู่สองฝั่งนะครับ ให้ขึ้นทางขวาอีกที พอขึ้นมาได้ก็เดินตรงไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จะเจอข้อต่อระหว่างกำแพง ก็จะใช้ตรงจุดข้อต่อเป็นที่กำบังนะครับ ให้เรามุกตัวลงอยู่ในร่อง จากนั้นก็ปรับตัวให้ชิดเข้ากับข้อต่อของกำแพงนะครับ ที่ตรงนี้นะครับก็ปลอดภัยก็จริง แต่ก็ยังมีบางจุดที่สามารถมองเห็นเราได้นะครับ เรียกได้ว่าปิดไม่มิด แต่ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่น่าจะได้ครับ มาดูจุดที่สี่นะครับ จุดที่เราจะแคมป์คือใต้สะพานใกล้ๆเมืองรอคอก ถ้าเป็นสะพานนะครับ จริงๆไม่ใช่แค่ที่เดียว ยังมีอีกหลายสะพานที่เราสามารถเข้าไปแคมป์ได้ แต่ผมก็ยกมาให้ดูคร่าวๆ เท่าที่ผมเก็บแรงมาวงเนี่ยจะมีโอกาสจบจุดนี้แล้วก็เป็นจุดที่หนึ่งมากที่สุดเลยนะครับ โดยเราจะขึ้นไปแคมป์ช่องว่างระหว่างเสารองรับสะพานตรงนี้เลยนะครับ ส่วนวิธีขึ้นเราก็ขึ้นมาชิดกับเสากั้นด้านหน้า พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราจะไปไม่ได้ละ ให้เราหมอบลงนะครับ แล้วก็หันหน้าไปทางเดียวกับเสากั้น หลังจากนั้นก็ค่อยๆถักตัวชิดขวา ก็จะเข้ามาได้แล้วนะครับ ต่อจากจุดที่สี่ก็มาดูจุดที่ห้านะครับ เป็นจุดที่ขึ้นยากที่สุด แล้วก็เป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุด อยู่ในเมืองยัตนายานะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ เป็นบ้านใหญ่จะเป็นเหมือนสถานที่ตำรวจ สภาพบ้านหรูหราแบบนี้นะครับ ผมเองก็ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะขึ้นไปแคมป์ได้ โดยเราจะขึ้นไปอยู่ข้างบน ก่อนจะขึ้นไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อน <laughs> ไม่ใช่นะครับ มาดูวิธีขึ้นกันนะครับ วิธีขึ้นง่ายๆนะครับ ให้มาที่หน้าต่างบานสุดท้ายชั้นสอง มีอยู่สี่มุมนะครับ ไม่ว่ามุมไหนก็ได้นะครับ ตรงหน้าต่างมันจะมีกล้องเล็กๆนะครับ กล้องอะไรไม่รู้นะ ให้เรามายืนตรงนี้ แล้วหันหน้าไปทางขอบเสานะครับ มืออย่าติดกับกำแพงเยอะนะครับเพื่อนๆ แล้วก็กระโดด อ่า ขึ้นแล้วนะครับ เวลาเราขึ้นมาหมอบนะครับ ให้เรานอนชิดขอบนะครับ ไม่งั้นตึกข้างๆเนี่ยเขาจะมองเห็นนะครับ แล้วก็มาที่จุดที่หกนะครับ จุดนี้เนี่ยคลิปไหนพูดถึงที่เก็บแรงใน พับจี ผมว่าน่าจะมีคนพูดถึงจุดนี้แน่นอน เป็นจุดที่ได้รับความนิยมเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เป็นจุดที่มีตู้ซื้อของอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับ เป็นหมู่บ้านนะครับ ชื่อฟาร์ม ใกล้ๆกับเมืองเมลตา แล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดเลยนะครับ ที่มีโอกาสจบในวงมากที่สุด ที่นี่เลยนะครับ โดยเราจะกระโดดจากหลังคาโกดังนะครับ มาอยู่ในที่รองน้ำ วิธีขึ้นหลังคาขึ้นยังไงมาดูกันนะครับ ให้มาที่ด้านหลังโกดังขึ้นจากคอนเทนเนอร์ตรงนี้ กระโดดไปที่รั้วเสาจำไว้นะครับ ต้องเป็นรั้วเสานะครับ ไม่งั้นนี่ขึ้นไม่ได้ พอขึ้นมารั้วเสาได้แล้วเราก็ตั้งหลักกระโดดข้ามไปเลย จากนั้นก็กระโดดจากหลังคาไปที่แท่งเก็บน้ำแบบนี้เลย จุดที่หกก็จะประมาณนี้ มาต่อกันที่จุดที่เจ็ดจะอยู่บางกลางของแผนที่เป็นท่าเรือชื่อเพอร์รี่เพียวด้านล่างของเมือง คนส่วนใหญ่จะไม่มาถ้าวงไม่จบตรงนี้ ตรงที่เราจะแคมป์แทบไม่ต้องโดดเป็นพื้นที่ต่ำใกล้ๆชายหาดตรงขอบหิน อยู่ด้านหลังโกดังให้เราขึ้นไปบนขอบหิน ก็จะเจอกับหลุมขนาดเล็ก ซึ่งก็จะเป็นจุดที่เราจะนอนแคมป์เข้าไปอยู่ในหลุมหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมหมอบลงยาวๆแบบนี้เลยนะครับ มาดูจุดที่แปดนะครับ จุดที่แปดเนี่ยจะอยู่บนซ้ายของแผนที่ เป็นเมืองใหญ่ ซึ่งจะเป็นเมืองที่ท้ายเกมวงจะไม่ค่อยอยู่ด้วยเลยนะครับ แต่คนในเมืองอัธยาศัยดีนะครับ เวลาอยู่ด้วยเขาจะมาต้อนรับเราอย่างดี แม้กระทั่งคนที่ขับรถผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นการหาที่แคมป์ในเมืองนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ โดยจุดที่เราจะแคมป์เป็นพื้นที่ต่ำเหมือนกับจุดที่เจ็ดเลยนะครับ มาที่ตรงสะพานนะครับก็จะเห็นเป็นช่องว่าง เราก็จะแคมป์อยู่ข้างในนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆย่องตัวเข้าไปนะครับ เพียงแค่นี้เราก็สามารถเข้ามาอยู่ในนี้ได้แล้ว เพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูนะครับ มาดูต่อกันที่จุดที่เก้านะครับ จะอยู่ใกล้ๆกับเมืองแกกกาซ้ายล่างของแผนที่ และมันก็ไม่ใช่ที่ไหนนะครับ เป็นที่รองน้ำอีกจุดที่เราสามารถขึ้นไปแคมป์ได้นะครับ ถ้าอยู่นี่ทั้งสองฝั่งจะเป็นเขาก็จริง ถ้าเราอยู่ในท่าหมอกก็ไม่มีใครมองเห็นแน่นอน โดยรอบนี้เราจะขึ้นจากท่อน้ำตรงนี้ที่เชื่อมระหว่างแท่งน้ำข้างบน พอขึ้นมาตรงท่อได้นะครับ ให้ถอยหลัง จากนั้นก็เดินหน้ากระโดดแบบนี้ก็ขึ้นได้แล้วนะครับ พอเราขึ้นมาได้นะครับ ให้เราอยู่ในท่าหมอกเพื่อป้องกันคนที่อยู่บนเขาทั้งสองฝั่ง จุดที่เก้าก็ประมาณนี้เลยนะครับ มาต่อกันที่จุดสุดท้ายแล้วนะครับ ด้วยจุดนี้นะครับก็จะค่อนข้างอยู่ห่างจากเมือง แต่ก็อยู่ใกล้ๆสนามยิงปืนนะครับ ของให้ฟาร์มแทบจะไม่มีเลย เพราะฉะนั้นถ้าจะแคมป์ที่นี่ให้เราไปฟาร์มของจากที่อื่นมาก่อนนะครับ โดยเราจะขึ้นไปอยู่บนซากเครื่องบินชั้นสองตรงนี้ แล้วก็วิธีขึ้นก็ไม่ยากนะครับ ให้เราขึ้นมาบนเครื่องบิน ก็จะเจอช่องว่างรอยฉีกจากตัวเครื่องบินนะครับ ให้ไปนั่งตรงรอยฉีกแล้วขยับตัวไปทีละนิด แบบนี้ก็ขึ้นมาได้แล้วนะครับ แต่ต้องบอกว่ามุมนี้นะครับปิดไม่มิดที่ผมเลือกที่นี่ เพราะไม่ใช่เป็นจุดสังเกตนะครับ แต่ต้องระวังคนที่อยู่บนเขา เขาอาจจะเห็นเราก็ได้ และเราสามารถยิงเขาจากจุดที่เราแคมป์ได้เช่นกันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำสถานที่เก็บแลนในวันนี้ เพื่อนๆคนไหนชื่นชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิป แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
กำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไป ทิ้งตัวลงคุมเขาก่อนข้าเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอโปรดอย่า ไป มันคงไม่